แวนดีกันต่อนะครับ ช่วงนี้กำลังคึกคักเลย เซรัสไว้เจอกับเดโบรอสนะครับเซรัสไว้
เอ้ยบรูซ
ใครเริ่มก่อนวะ ใครเริ่มก่อนเมื่อกี้
ผมผมผม
อ่ะเดโบรอสเริ่มก่อน
หนึ่งครั้ง
เกรดแค่หนึ่ง
ผ่านแล้ว
ทำไมถอยลงหลังอ่ะ
สกิล
อ๋ออัดคลิปมาตั้งเยอะเพิ่งรู้ว่าถอยลงหลัง
อ่า เฮ้ย
นี่ฟอร์เรนเนอร์
แล้วมันมีฟอร์รันเนอร์
โอ้รีบออกจากกองแล้ว
แน่นอนที่เริ่มก่อน
เฮ้ยไม่อยากให้ผมเริ่มก่อนหน่อยดิผมใส่เด็กไหม
แล้วไปเลย
เฮ้ย ไม่น่าจะใช่
ดับหน่อย
ผมผมอะ
ดูจากปริมาณ
ใส่ในกล่อง
อ๋อ โอเค
เฮ้ยดูดี
ดูดิ
จั่ว
ขอดูหน่อย
แวน
ไม่กลับ
เฮ้ย
จั่วสอง
จบ
เอ้ยกันนี้ว่าจริงเปล่า เราคิดว่าไม่น่าใช่แล้ว
ยี่สิบห้าพี่กันดีว่าเลย
เฮ้ย สไลด์กลับอีกแล้ว
โอเค โอเค โอเค
แค่นั้น
คิดว่าน่าจะเป็นกันดีว่าอะไร
พี่ยี่สิบห้าพี่ยี่สิบห้า
ไม่กันไม่กันไม่กัน
แปดพัน
เช็คคิว
โอเค มา
อ่ะพี่ยังคิด
หมื่น
ไม่การด
ว่าพี่
ไซเคิลที่
หมื่นแปด
ไร
เฮ้ย
จั่ว
ได้ได้อีกแล้ว
ใจเย็นครับพี่
ออเดนแน่ๆ
ผ่าน
ฟรอนมาช้าไป
สองสามอ๋อเดี๋ยวที่ใส่ไว้ติดมือไว้หนึ่งใบไว้กดดีวาย
เออผมพี่ใส่มากดไอ้ดีไว
ดีวายหนึ่ง
ขอมือหนึ่งใบ เข้าคุกให้หน่อย
อันนี้ใส่มาเล่นคู่กับไทเกตผมรู้
ทำตัวดี
ใช่ไว้ใส่ไว้เล่นทุกวันท้ายเกม
โดนแน่
ทำไม ทำไม เข้าคุก
อ๋อเออไม่ต้องใส่ก็ได้ไม่ต้องสับ
แวน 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 แวน
ไม่การ
เสียหน่อยตกไปสองสามร้อยเลยแพงจังเป็นสองอาจริงวะ
แวน
แล้ว
ไอ้เหี้ยสองอาเท่าสามอาเลย
จบ
แล้วพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้เทคแจกบูธเนี่ยถ้าพี่แจกไอ้เทคแจกบูธก็ไปละสี่สิบไปแล้ว
เอามาทำไม
มาแล้วเดียบรัส
ยอมจ่ายครั้งนี้เลย
ไปเถอะ
กูเกลียดเลยซะเอว
กูช่วยสี่สองสาม
ไอ้
สิบสาม
ฟัน
รีไทายยังไม่จบ
ไม่การด
มันยังไม่จบ
มันไม่จบ
คริพลัง
อีกสองสาม
เออผลจี
สิบแปดข้าง
ฮ่าฮ่าฮ่าโดนแน่
เอาไปเลย
ดูแล้วอะ
โดนแน่
เสร็จให้
เท่าไหร่พี่สอง
ไปแล้ว
สองสาม
สามอ่ะอันนี้ผมหมื่นแปดผมไม่เชื่อหนึ่งได้
ถ้าไม่ใช่คิวผมขออนุญาตชนะแล้วนะ
ทำไม
เปิดหนึ่งเปิดสองหนึ่งใบขึ้นมือ
เซรัสไว้
ห้าพัน
กูเกลียดเลยใส่
เคาน์เตอร์บาร์
เปิดหนึ่งเปิดสอง
กูเกลียดหมา
เข้าคุกเดี๋ยวนี้
ไปเลย
หนังหมาวะ
ทำตัวดีไม่ว่าดี
นางหมา
ใครเล่นคุกนะครับ ระวังการเพื่อนหายนะครับผม
จั่วหนึ่งเอ้ยลืมทำสูตรชาร์จก่อน
เคาน์เตอร์บาร์จัว
แล้วก็จั่ว
อืม
เคาน์เตอร์บลาจัว
ก็สกิลน้องผักกาดขอ
น้อง
โอ้
ลงช่องเรียกาศ
ผักกาด
ก็ได้แค่สองได้นั่นแหละ
แล้วก็ผมสามารถเคาน์เตอร์บาร์เพื่อให้แวนบวกหมื่นได้
ก็พูดถูก
และทำไหม
ไม่การด
น้องผักกาด
จะจะไม่กักแดมใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
คีน
โอ้
งั้นผมเคาน์เตอร์บาร์
ชิงเองด้วย
พลังข้าง
แวนบวกหมื่น
และเอฟเฟกต์ยาวชิบหายอัน
โดนแน่ไอ้ป้อง
จะไม่กักแดมใช่ไหม
คีพลังแวน
โดนแน่ไอ้ป้องเด็กไม่มีไงเดมอยู่
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สาม
ผมใส่เจาะเอ้ยผมใส่ดาบผมใส่ดาบ
จวดให้เด็ดนะ
ยังไม่ใส่ยังไม่ซื้อเลย
เอาโอเค
โซบะหนึ่ง
หมื่นสามแวนการ์ด
คอ เมื่อลงโซชาร์จหนึ่ง
ห้าพันก่อน
เลยบอลแอคติมาอยู่สองหมื่นแปด
ความหนึ่ง บวกหมื่นห้า
ไม่จ่าย
คอ โซชาร์จหนึ่งความหนึ่ง
เช็ค
สอง
บวกหมื่นห้า
เฮ้ยใจเย็น
หมื่นแปดแวน
อ่าหน้ากากกาดหมื่น
เริ่ม
มา
เฮ้ยโกงเกิน ผ่าน
จั่วทิ้งไซเคิลเหลือศูนย์ไลท์จั่ว
จิกดิ
ศูนย์สองสาม
รอน
ว้า
เปิดห้า
ยี่แปด
สี่ห้า
ชิวบืน
เรียลมอตัส
เฮ้ยเฮ้ยคุณจะเอ่อลากมาเสร็จแล้วก็พีจีเหรอ
สิบแปด
แน่นอนโดนแน่
แต่ผมมีไม้เก็บใช่ไหม
บาของพี่
โอ้โอ้นี่เอง
แน่นอนอะโทษทีไม่ไม่ต้องตัดโซบา
พีจี
อุ้ย
คีพลัง
อุ้ย ชี้หายไหมอย่างนี
สองใบแล้ว
สอ้งคีตีก่อน
ไม่ห้า
พีจีไหม
เท่าไหร่
โกงเกิน
อ่าโซชาร์จสอง
ไม่พีจี
อ่าตั้งต้นยี่แปดทิก
ไม่ตัดไม่ตัด
ไม่ผมก็ไม่ชนะไอ้บ้อง
สามแปดสี่หก
ไม่ห้า
เสียวเลยเหรอ
ขอสองห้า
แบทเทิลเลยดีกว่า
มาเลย
โอ้ย หมดมือ
กักแดมเปล่า
คิดแป๊บ
ตีอะไร
พี่แค่
ไม่เกี่ยวด้วย
ใช้ได้นี่
ผมใช้สองแดม
เหมือนแวน
ผ่านแล้ว
หนึ่งแดม
ใช่ได้โจไรเหรอ
เจ็ดสาม
หนึ่งสาม
ก็
แต่พี่ก็สามได้แล้วนะ
เฮ้ยวันนี้เราลงไปบูธ
สิบสามบลัส
น่าเศร้าจริง
ศูนย์
สองได้แล้วนะ
แล้วก็หมา
มา
สองตัวนี้
ผมลงใหม่เธอหน้านะ
อืมเราอะหมากลับไปตรงนู้นเหรอ
ได้ โรจากวิธีไหนก็ได้เหรอ
ใช่ เมื่อเข้าสู่ช่องเรียกาศ
หมา
ทำตัวไม่ว่าดี
ไม่กะ
สองตัวนี้
เนี่ย
ใช่
ผมลงใหม่นะ
ฟอนต์พลัง
ได้
เกียร์สอง
เช็คชี้มา
แล้วผมสามารถโซโซบัสคอเพื่อโซชาร์จใหม่ได้นะ
หมื่นหกบวก
ปล่อยเปล่าละ
หมื่นหกบวกสิบสาม
เออพี่กดหมาไม่ได้
พีจีไป
เฮ้ย
นะเพราะผม
ปล่อยมาละ
อ๋อไม่เอาเลยอืม
ฟรอนทิกเกอร์ คริติคอนพ้ลัง
โอ มาเหมือนกัน
สอง
ไม่โส
เอาข้างสองคลิไปก่อน
ยี่แปด
ยี่เออเออยี่แปดถูกแล้ว
หนึ่งสอง
สามสาม
พันเลย
ปีเรีย
เท่าไหร่
แต่ถ้าไม่เอาพี่
แค่สิบแปด
อืม
ไม่เอาเมื่อกี้
หมื่นห้า
จบ
อะไรอะ
เมื่อกี้ได้หยิบไหมหรือว่าไม่หยิบ
จัวเพอร์โซนาอะไร
หยิบแล้วหยิบแล้ว
เฮ้ย
โอ้โหย
จัว คอ สกิล อ่า คุก โซบาสคอ สกิลเมื่อลง โซชาร์จคอร์ดบาร์บวกหมื่นห้า
โอเค
เริ่มแล้ว
แค่บริษได้โอเวอร์ก็สบายแล้ว
มันต้องได้แต่โอเวอร์เลยแหละ
ยี่สาม
อ๋อ
ยี่สามเลยเหรอ
ใช่เพอร์โซนาสามแปด
ห้ามเสร็จ
โอ้ย
คุณต้องเจ็บแน่นอนผมห้ามเสร็จ
โหดเกิน
แน่นอน
ไม่ใช่ ไอ้นี่พีจีธรรมดานี่หว่า
เออตีแวน
โอเวอร์
หมื่นแปด
ก่อน
อ๋อ
ยี่แปด
ตีตีเช็คได้อะไรครบแล้วไหมอันนั้น
ยังไม่จบ
อ๋อ ยังไม่จบเหรอ่ะ
แต่ใกล้จบแล้วแหละ
ยี่แปด ยี่แปด
อ่า
พีจี
ไม่ได้
ข้างนี้สี่หกข้างนี้สามสามหก
ไอ้เหี้ยใช้คนดีครบแล้วมั้งนี่
ไม่กาด คีน
อะไร
โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราชนะไป
ริเอลอมอต้า
รีเอลอมอท่า